เปิดตัวสุดประทับใจกับละครเพลงเรื่องอมตะชื่อดังอย่าง Fame The Musical ที่ถูกสร้างเป็นละครเพลงมาแล้วหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงภาพยนตร์ที่เคยโด่งดังจนถึงขีดสุด ที่ได้นำมาสร้างใหม่แบบฉบับไทยในรูปแบบละครเวที musical ซึ่งได้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วณโรงละคร M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ Fame The Musical เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นในโรงเรียนฝึกฝนศิลปะที่ใฝ่ฝันจะประสบความสำเร็จบนเส้นทางบันเทิง ซึ่งกว่าจะถึงจุดหมาย พวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ที่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก และบททดสอบที่เข้มข้นก่อนจะก้าวเข้าไปเป็นศิลปินตัวจริง งานนี้ได้ 5 หนุ่มสาวจากบ้าน AF มาร่วมแสดงกันเพียบ นำโดยนัทศักดาธรนัทคิวไผ่งาม มิวสิกรัชพล และสองสาว prink สมฤทัย Tebby รัฐาลาซิสตาร่วมด้วยโรส อลิซาเบธ แอรี่ แอริกา และบี้ทัศภาคจากเวที KPN พร้อมทั้งนักแสดงผู้มีชื่อเสียงคับคั่งไม่ว่าจะเป็นครูอ้วนมณีนุช ดุ๊กพานุเดช และอีกเพียบ เรียกได้ว่าแค่เพียงโชว์เรียกน้ำย่อยในงานแถลงข่าวก็เรียกความประทับใจจากผู้ชมได้ไม่น้อยเลย จนชักอยากจะชมละครเพลงเรื่องนี้แบบเต็มๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็สำหรับผมก็เฝ้ารอคอยการเล่นละครเวทีมานานครับอยากเล่นมากนี่เรื่องแรกก็รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องที่เต็ม steam มากๆเลยทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ครับ
เราจูนกับเรื่องเฟมได้ง่ายมากขึ้น เพราะมันคล้ายๆกับชีวิตของเราจริงๆอะค่ะที่เราใฝ่ฝันอยากจะเป็นศิลปินอาชีพ แล้วก็ต้องผ่านการฝึกฝน ผ่านความรู้สึกทั้ง เหนื่อยล้าท้อถอย และในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องความรักมีความสุขมีความเศร้าอยู่ในนั้นทั้งหมดค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะมิตรภาพด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย Fame The Musical เนี่ยมันเป็นความฝันของนักแสดงเวทีหลายหลายคนหลายปีหลายยุคมาแล้วนะคะ ที่อยากจะทำในสิ่งเหล่านี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าปีนี้ 2554 มีวัยรุ่นนะคะ ที่มีความสามารถครบถ้วนจริง ๆ เลย
สำหรับละครเวทีเรื่อง Fame The Musical นะคะ ก็จะเริ่มเล่นนะคะในวันที่ 9 ถึง 11 16 ถึง 18 แล้วก็ 23 ถึง 25 กันยาค่ะ
สามารถซื้อบัตรได้แล้วนะคะที่ bananabooking.com ค่ะ พวกเราก็เต็มที่กันมากๆ ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ
แฟนๆ ที่อยากชมละครเพลงเรื่องนี้อย่ารอช้าค่ะ จองบัตรกันได้แล้วที่ www.bananabooking.com หรือโทร 080-260-7716 เปิดแสดงแค่เพียง 9 รอบเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 11 16 ถึง 18 และ 23 ถึง 25 กันยายนนี้ ณ M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ขอย้ำว่าพลาดไม่ได้จริงๆ กับละครเพลงชื่อดังระดับโลก ใครที่ยังไม่มีบัตรรีบจองด่วนค่ะ